คุณแป้งแคป เฮ้ย ตัวแรกก็ผิดเลยกู คุณแป้งครับเออ นี่ผมชัดเจนเองนะครับ สิ่งที่ผมจะบอก คุณแป้งต่อไปนี้ อาจจะทำให้ความรู้สึกดีๆของเรา กลับคืนมาได้ ใช่ ผมอยากบอกว่าสิ่งที่คุณแป้งเข้าใจ น่ะ มันผิด มันผิดเขียนถูกป่าวะ ผมกับปูนิ่มเราเป็น แค่ คนรู้จักกัน เฮ้ย หัวแหลมเป็นตูดลิงเลยกู หัวแหลมเออ อันนี้พูดเฉยๆไม่เขียนไม่เขียนรู้จักกัน เราไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้ เลย ถ้าผมเลือกได้ ผมอยากจะย้อนเวลาให้กลับมา <coughs> เพื่อให้ทุกสิ่ง ทุกอย่างกลับไปเป็น เหมือนเดิม รัก ป่า เฮ้ เกือบไปแล้ว จาก ชัดเจน คนรูปหล่อ เพราะได้พ่อมาเต็ม เต็ม เขินไว้เขิน พับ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  อืมฮะพับเองก็ได้เพราะเราไม่มีน้องพับ
ไม่ลืมจนได้เว้ย
เอาไอ้มา กลับมาทำไมอ่ะไม่ไปทำงานหรอ
หนูลืมของ
ลืมของ
แล้วป้านั่งทำอะไรอะ
กำลัง จัดขนมซาลี่จะเอาไปให้คุณแป้งเขา เออไอ้มาไอ้มามานี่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 วางไว้ก่อนเลย เอ็งมาก็ดีแล้ว เอ็งช่วยเอา
มีเรื่องอะไรอะ
ขนมซาลี่เนี่ยนะเอาไปให้คุณแป้งไปเลย
ฮะ แล้วป้าไม่เอาไปให้เองอะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยปาบปาบปวดหัวโอ้
นั่นมันท้อง
โอ้ หัวเข่าเนี่ย อู้จะเดินไม่ไหวเว้ยมาเองไปเร็วๆเขาโอ้ย เอ้ยแล้วเอ็งอย่าบอกว่าเป็นของป่านะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้กลัวเมียมันจะเอาไปทิ้งซะ
อุ้ย
เจนค่ะ พี่เจน
เอา
ไปทานข้าวด้วยกันเถอะค่ะนะ
อืม
อุ๊ย น่าทานจังเลยอะค่ะ กำลังหิวหิวอะขอชิมหน่อย
โอ้โห โอ้โห โอ้ กินไม่ได้
นี่ใครอะคะ
อ๋อพ่อไอ้มาจ้ะ
มีลูกเป็นหมาเหรอคะ
เนื้อ คือไม่ใช่อย่างนี้ครับแบบว่านี่คือพ่อพี่เองครับแล้วแล้วแล้วพ่อเขาชอบเรียกพี่ว่าไอ้ม่า
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ไหวมาเถอะ
เนื้อ
โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้มาเอ็งเอาไปให้คุณแป้งเร็วเลยไปเลยไปไปไป